สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ วันนี้มาพบกับเซลแนนอีกแล้ว วันนี้พิเศษพิเศษสุดๆไปเลยค่ะ พิเศษอีกแล้วเนาะ วันนี้แนนพามาพบกับตัวรถ V-Cross สอง ประตูค่ะ รุ่นเกรด Z รุ่นเริ่มต้นของตัว V-Cross ของเรานั่นเองค่ะ โฉมข้างหลังของแนนนะคะ จะเป็นตัว V-Cross ตัวยกสูงนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวราคารถนะคะจะอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ สีตัว V-Cross ตัวแคปนะคะ สอง ประตูเนี่ยเขาจะมีอยู่ที่ สี่ สีด้วยกันค่ะ ก็คือจะมีสีบรอนซ์เงินนะคะ คือสีด้านหลังของแนนเนี่ย แล้วก็จะเป็นสีดำ สีเทาดำ แล้วก็สีส้มค่ะ จะมีอยู่สี่สีนะคะ ส่วนราคานะคะจะเป็นราคาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่ากันทั้งสี่สีเลยนะคะ วันนี้นะคะจะพามาชมตัวรถ V-Cross ตัว สองพันยี่สิบสอง นะคะ ของ Isuzu ของเรานั่นเอง ว่าโฉมลักษณะตัวแม็กหรือว่าตัวกระจังหน้าตัวภายในมีตัวส่วนไหนเพิ่มเติมมาบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูค่ะ มาค่ะ อ่ะ เริ่มต้นเลยค่ะ ตัวด้านหน้าของเรานะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ ออกแบบมาใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ยกชุดตัวกระจังหน้ามาทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นตัวสีทูโทนนะคะ จะเป็นสีโครเมียมแล้วก็สีเทาดำนะคะ ตัดกันสองสีสลับกันนะคะ อ่า ถัดมาค่ะ ด้านล่างเขาก็จะตัดลายด้วยแคปล่า ประกบข้างสองฝั่งนะคะ สองฝั่งด้านข้างของกระจังหน้ารถนะคะ อ่า ถัดมานิดนึงค่ะ ส่วนกรอบไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอก กรอบตัวเขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีเทาดำนะคะ ออกเป็นสีแบบสีสีคล้ายๆกับสีตัวรถนิดนึงแหละ ด้านข้างค่ะ ตัวล้อนะคะ ล้อจะมีลายลักษณะตัวใหม่เลย ใหม่พิเศษ อ่า เห็นได้ชัดเจนว่ารุ่นตัวนี้จะเป็นรุ่น สองพันยี่สิบสอง นะคะ รถ V-Cross สอง ประตูยกสูงตัวนี้เกรด Z จะเป็นล้อขอบ สิบแปด นะคะ ล้อขอบ สิบแปด ขนาดยาง สองหกห้าทับหกศูนย์ นะคะ ลายใหม่เลยของรุ่น สองพันยี่สิบสอง ของเรานั่นเอง มีโลโก้ของตัว V-Cross ที่เป็นสีโครเมียม ติดอยู่ที่ข้างตัวรถนะคะ กระจกทูโทน สองสี สีดำตัดกับสีกับตัวรถ คือสีเทาดำ มีไฟเลี้ยวอยู่กระจกด้านข้างนะคะ ถัดมาค่ะ โลโก้ที่บ่งบอกให้เห็นว่าตัวนี้เป็นตัว diff lock สี่คูณสี่ หรือว่าตัว V-Cross นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อเนาะ ไฟท้ายกรอบดูดุดัน ดูคมดูเข้มมากยิ่งขึ้นก็คือตัวกรอบสีดำนะคะ กันชนท้ายติดกับตัวกระบะด้านหลังเลยนะคะ มีกล้องมองหลัง อยู่ที่ด้านมือจับหรือว่าด้านฝากระโปรงเปิดด้านหลังของเรานะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็จะมีลักษณะมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ ก็จะมีไฟเบรกอยู่สามดวงนะคะ คือไฟเบรกสองด้านข้าง แล้วก็ด้านบนดวงที่สามนะคะ อยู่บนกระบะด้านบนตัวนี้เนาะ แล้วก็รุ่นเกรดนะคะ ก็จะเป็นเกรด Z ก็จะมีตัวหนังสือเกรด Z อยู่ตรงที่ฝากระโปรงด้านท้าย อ่ะ เดี๋ยวพามาดูภายในกันค่ะ ตัวประตูนะคะ ประตูแคปของเราก็จะสามารถเปิดได้เช่นกัน อ่ะ กล้องเดินเข้ามาเปิดให้ดู ประตูแคปสามารถเปิดได้เหมือนเหมือนตัวรุ่นพวก Highlander แคปหรือว่าตัวแคปทุกรุ่นของตัว Isuzu นะคะ เดี๋ยวกล้องซูมเข้ามาดูภายในเลย อ่า เห็นไหมคะ ตัวภายในนะคะ ก็จะมีทั้งระบบ cruise control นะคะ ระบบมัลติมีเดียที่อยู่ที่พวงมาลัย แล้วก็จะมีตัวจอนะคะ จอของเขาเนี่ยก็จะมีขนาดอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะคะ สามารถเล่น อ่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม นะคะ หรือว่าเราจะเสียบสาย ยู เอส บี เพื่อต่อเชื่อมกับโทรศัพท์มือถือของเราก็ได้เช่นกัน แล้วก็ส่วนด้านล่างค่ะ เห็นไหมคะ ตัวปุ่มพิเศษด้านล่างเลย อ่า เดี๋ยวชี้ให้ดูสักครู่นะคะ ปุ่มด้านนี้นะคะ ปุ่มด้านนี้ก็คือปุ่มที่เราจะใช้เกี่ยวกับตัว Diff Lock หรือว่าระบบ สี่คูณสี่ ของเรานั่นเอง ก็จะมีทั้งตัว สอง เอช สี่ เอช แล้วก็ สี่ แอล นะคะ ระบบการใช้งานก็จะแตกต่างกันในพื้นถนนหรือว่าลักษณะท้องถนนที่ลูกค้านำรถตัว V-Cross เนี้ยเอาไปวิ่งใช้งานนะคะ อย่าง สอง เอช ก็ใช้งานปกติบนท้องถนนทั่วไป สี่ เอช สี่ เอช ก็จะเป็นถนนขรุขระหรือถนนลื่นฝนตกนะคะ แล้วก็หมุนเข้าไปตัว สี่ เอช แต่ว่าถ้าเป็นตัว สี่ แอล สี่ แอล ลักษณะในพื้นถนนหรือว่าท้องถนนที่ลูกค้าอยู่ตัวนั้นนะคะ ใช้ความเร็วไม่เกิน สามสิบ นะคะ หมุนไปสุดแล้วก็ใช้ความเร็วไม่เกิน สามสิบ จะเป็นท้องถนนที่อ่าอย่างเช่นเราลุยโคลนหรือว่าท้องถนนที่อ่าไม่ไม่สมประกอบเหมือนถนนทั่วไป หรือว่าไม่ใช่พื้นเรียบเนาะอ่ะตัวเกียร์ของเขานะคะ รุ่นตัว แซด สิบ อ่ารุ่นตัว แซด V-Cross สองประตูจะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะคะ จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดา พิเศษเลยของรุ่น สองพันยี่สิบสอง ตัวเบาะค่ะคุณลูกค้า เบาะของเขาจะเป็นตัวเบาะ Coolmax นะคะตากล้องซูมไปดูหน่อยว่า Coolmax คือตัวไหน เบาะ Coolmax จะเหมือนตัวเบาะที่อยู่ในเกรดของ มิว เอ็กซ์ นะคะ รุ่นกระบะตั้งแต่รุ่นตัว Z ไม่ว่าจะเป็นตัว Z รุ่นไหนก็ตามของ Isuzu เขาจะให้เบาะตัว Coolmax มาพร้อมเป็นตัวเบาะหนังจากโรงงานเลย พิเศษเลยจะไม่ดูดซับความร้อนนะคะ ตัวนี้เกรดรุ่นเดียวกันกับตัว มิว เอ็กซ์ เลยนะคะอ่า ระบบภายในก็จะมีไฟปรับระดับสูงต่ำแล้วแต่การบรรทุกของตัวลูกค้าด้วยว่าลูกค้าจะใส่ ตัว วัสดุอะไรลงไปในตัวท้ายกระบะ ค่ะแล้วคร่าวๆนะคะ คุณลูกค้าที่สนใจตัว สอง ประตู V-Cross นะคะ หรือว่ารุ่นตัวเกรด Z เริ่มต้น V-Cross ของเราเนี่ย จะอยู่ราคาที่ แปดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถตัว V-Cross สอง ประตูจะมีอยู่ที่ สี่ สี คือสีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ สีดำ แล้วก็สีส้มนะคะ สีบรอนซ์เงิน สีดำ สีเทาดำ แล้วก็สีส้ม อยู่ราคาที่ แปดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดการใช้งานของตัวรถลูกค้าเอง หรือว่าอยากใช้ตัวรถ สี่ ประตู V-Cross อ่ะ เรายินดีให้คำแนะนำเช่นกันนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ของตัว V-Cross ของ Isuzu เราเนี่ยก็จะอยู่ในเกรดของเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะคะ เกรดของเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะคะ ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น สอง ประตูหรือ สี่ ประตูนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจตัวรถ V-Cross นะคะ ถ้าเป็นตัว สอง ประตูก็ดี สี่ ประตูก็ดีนะคะ ลักษณะสีก็แจ้งมาได้เลย หรือว่าสอบถามราคาการดาวน์ หรือว่าการใช้งาน การบรรทุก เน้นห้องโดยสารตอนภายใน หรือว่าเน้นตัวกระบะไลเนอร์ เน้นบรรทุก อ่ะ สามารถมาแจ้งเซลล์ได้ เดี๋ยวเซลล์จะแนะนำให้อีก อีกทีนึงเนาะ วันนี้นะคะ อ่ะ ฝากติดตามตัว รถ Isuzu สองพันยี่สิบสอง ของเซลล์แนนเรื่อยๆ แล้วกันว่าจะมาอัปเดตตัวรุ่นไหนให้ลูกค้าชมบ้าง วันนี้ขอตัวลาแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ